สีขาวครับพัฒนาโคนครับแต่ฝั่งสีแดงเดินขุนก่อนนะครับผม ทำให้สีขาวครับผมเดินม้า และสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวครับ ขยับขุน ฝั่งสีแดงขึ้นม้า สีขาวจึงกินตัดเข้ามาครับ สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงครับผมกินเบี้ยอีกตัวหนึ่ง สีขาวต้องใช้โคนกินก่อนครับผม ฝั่งสีแดงจึงถอยเม็ด สีขาวจึงขึ้นเป็นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงขยับเรือกดขุน สีขาวขยับเรือหนึ่งช่อง ฝั่งสีแดงชวนต่อโคน สีขาวรับแลกครับกินเข้าไป แต่สีแดงใช้ม้าในการกินคราวนี้ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ แต่เบี้ยขาวครับผมกินเบี้ยนอก ฝั่งสีแดงก็กินออกเช่นกัน โคนขาวครับพัฒนาขึ้นมา โคนสีแดงก็ขยับ เบี้ยขาวครับเดินลงมา ม้าสีแดงบุกขึ้นไป ม้าขาวครับ ขยับ ฝั่งสีแดง กินเบี้ย สีขาวหลบขุน ฝั่งสีแดงตามมารุก สีขาวหลบอีกครั้ง ฝั่งสีแดงขึ้นม้าอีกตัว สีขาวเดินม้ากลับมาที่เดิม ฝั่งสีแดงตีลุกซ้ำ คราวนี้ขุนสีแดงชิดม้า ม้าแดงจึงถอยกลับมาให้เบี้ยผูก เม็ดขาวครับ บุกขึ้นมา ม้าแดงครับผมจึงขึ้นไปตีลุก ขุนขาวถอยกลับ เรือสีแดง จับม้า สีขาวทิ่มเบี้ย ม้าแดงจับม้าเป็นสองปาก ขุนขาวจึงไล่เรือครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้าตีลุกและผูกเรือ ขุนขาวจึงไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ เบี้ยขาวครับ เดินเข้ามา เบี้ยสีแดงเดินไปชวนต่อ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงใช้เรือผูก สีขาวเดินเรือคู่ ฝั่งสีแดงเดินม้า ไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ เบี้ยสีแดงกินเบี้ย เบี้ยสีขาวกินกลับมาครับ ม้าสีแดงจึงถอย เรือขาวครับ กดไว้ที่เบี้ย เรือสีแดงจึงจับโคน ม้าขาวถอยไล่เรือ เรือแดงขยับผูกกัน ม้าขาวกลับเข้าที่ เรือสีแดงถอยกลับมาซ้อน ม้าขาวครับ เดินขึ้นมา เรือสีแดง ยืดสุดกระดาน ม้าขาวตามมาอีกตัว ม้าสีแดงกินแลกแล้วครับ สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงใช้เรือกด สีขาวชวนแลกเรือ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวถอยลงอีก สีแดงจับม้า สีขาวใช้เรือผูกครับ ฝั่งสีแดงเดินม้าหนี สีขาวมีช่องครับ เอาเรือมากดโคน ฝั่งสีแดงครับผม ทำการตีรุกจน